พี่เภสัชเบิร์ดคะมีดาราท่านหนึ่งค่ะดื่มน้ำเยอะจนเข้าโรงพยาบาลเลยมันอันตรายขนาดนั้นเลยเหรอคะ
พี่ก็จะขอแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันครับหนึ่งคือปริมาณในการดื่มแต่ละครั้งและสองครับน้ำที่เราดื่มเนี่ยเป็นน้ำประเภทไหนซึ่งพี่จะบอกว่าการดื่มน้ำเองเนี่ยจริงๆนะครับมันก็ไม่ได้มีผลเสียต่อร่างกายแต่ยกเว้นว่าคุณดื่มน้ำครั้งเดียวภายในปริมาณที่เยอะมากๆภายในคราวเดียวเนี่ยมันก็จะมีผลเสียต่อร่างกายครับมันจะไปรบกวนสมดุลเรื่องของสมดุลของน้ำเราจะเกิดภาวะหนึ่งครับที่เขาเรียกว่าภาวะโซเดียมในเลือดต่ำเรียกว่า hyponatremia ซึ่งแร่ธาตุโซเดียมเองเนี่ยมันก็จะมีความสำคัญเนี่ยต่อการควบคุมเรื่องของความดันภายในร่างกายโซเดียมจะทำหน้าที่สำคัญครับในการกักเก็บน้ำภายในร่างกายเอาไว้แต่พอเราดื่มน้ำเยอะเกินไปจะเกิดภาวะโซเดียมในเลือดต่ำลงครับจึงส่งผลทำให้คนบางคนเนี่ยที่อาจจะมีปัญหาเรื่องของความดันอยู่แล้วมีปัญหาเรื่องของไตอยู่แล้วหรือว่ามีปัญหาเรื่องของหัวใจก็อาจจะเกิดอันตรายถึงแก่ชีวิตได้และอันที่สองครับประเภทของน้ำเนี่ยในการดื่มเองเนี่ยมีทั้งน้ำ อาร์ โอ และน้ำที่มีแร่ธาตุสมมติว่าถ้าเราเองเนี่ยไปดื่มน้ำ อาร์ โอ ครับน้ำ อาร์ โอ คือน้ำที่ไม่มีแร่ธาตุเลยนี่ก็จะยิ่งอันตรายขึ้นไปอีกครับเพราะว่าน้ำที่ไม่มีแร่ธาตุเองเนี่ยก็จะยิ่งส่งผลทำให้โซเดียมในร่างกายเราเองเนี่ยมันก็จะยิ่งลดต่ำลงแต่ถ้าหากว่าเราดื่มน้ำที่มีแร่ธาตุครับมันก็ยังคงคุณสมบัติของตัวแร่ธาตุภายในร่างกายของเราเอาไว้ได้นั่นเองครับ
อ๋อ